เป๊กค่ะเดี๋ยวเราจะได้ไปร่วมงานประกาศ เอ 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 ที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อสำหรับงาน เอ เอ นะครับเอ่อ Asian Artist Award นะครับ ก็เป็นงานที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็
อุ้ยครอบครัว
เป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่เขาให้เกียรติเราไปร่วมงานนะครับ เป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ
แล้วไปทำงานอะไรบ้างครับพี่เป๊กงานนี้
ว่าวันนั้นนะครับก็จะไปไปโชว์ร้องเพลงนะครับไปโชว์เพลงของเราแล้วก็ไปร่วมรับรางวัลนะครับ
อ่าฮะ
พี่เป๊กอันนี้เป็นครั้งแรกป่ะคะที่ไปร่วมงานกับฝั่งญี่ปุ่น
ครับ
เวทีนี้อะไรเงี้ย
ก็เคยไปร่วมงานที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่ญี่ปุ่นก็ก็มีหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าไม่เคยทำ award ที่ใหญ่ขนาดเนี้ยครับ
วันนี้งานนี้มีโอกาสไปรับรางวัลด้วย
ใช่ครับ
เป็นรางวัลอะไรพี่เป๊ก
เป็น
เอาพี่เอ๋ไม่บอกอีก
ยังไม่
ยังไม่
เขายังไม่
ประกาศ
ประกาศก็ยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศ
ประกาศ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้
ไปร่วมลุ้น
เอาใหม่ใหม่
ไม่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 จะถามว่าตื่นเต้นไหม
เป็นไหมตื่นเต้นไหมตื่น
เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
เต้นไหม
คือไปร่วมงานรับ
ตื่นเต้นไหมมีชื่อเข้าชิง
ไปร่วมงานรับรางวัลนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าได้รางวัลหรือเปล่า
แต่เราตื่นเต้นไหมเราก็เป็นอย่างน้อยก็มีชื่อเข้าชิงแต่ตื่นเต้นไหม
ก็มีชื่อเข้าชิงครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก แต่ก็ไม่แน่ใจว่า
ไม่มีชื่อเข้าชิง
เอา
ไม่มีชื่อเข้าชิงด้วยครับ
เอาพี่เอาพี่เป๊ก
ข้ามไปข้ามไป
เอาเป็นว่า
เอาข้ามไปข้ามไป
เอางาน
ไปร่วมโชว์ไปร่วมโชว์
ข้ามไป
เอาใหม่ใหม่ใหม่เอาใหม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เอาไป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 
สามสองหนึ่งอ่ะพี่เป๊กค่ะ
โอ้งงไปหมดแล้ว
ก็ สำหรับงาน Asian Artist Award นะครับ ที่จะจัดขึ้นที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็ดีใจมากๆที่ทางญี่ปุ่นทางงานนะครับเขาร่วมเอ่อเขาแบบ
อ่า
ไปร่วมงาน
เชิญเราไปร่วมงานครับ
ซึ่งครั้งนี้มีโอกาสจะได้มีขึ้นโชว์ด้วยหรือยังไงบ้าง
ไปขึ้นโชว์ด้วย
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูนะครับ
คะพี่เป๊ก
เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ ไม่กล้าพูดอะไรแล้วเนาะ
ใช่
ไม่ที่งั้นมันมันมีโชว์ใช่ไหมพี่เป๊ก
เตรียม อะไรนะครับใช่ไหม
งานครั้งนี้ต้องมีเตรียมโชว์ไป
ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้โชว์อะครับ อยากโชว์เหมือนกันครับ
เออ
เพราะว่าอยากจะเป็นตัวตัวแทน ของประเทศไทย
เป็นตัวเรื่องชุดยังไงบ้างครับเรื่องการแต่งกาย
เตรียมตัวไงบ้าง
อ่า
เรื่องชุดเหรอครับ ก็ตอนนี้ทางสไตลิสต์เขากำลังเตรียมอยู่นะครับว่าเราจะเอ่อไปในลุคของประเทศไทยยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ในส่วนในส่วนของพี่เป๊กเองจริงเรามีนุชที่เป็นแบบว่าอยู่ญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยมันจะมีการแบบเตรียมอะไรพิเศษอะไรไปไหมคะพี่เป๊กขาบนเวที
ยังไงนะครับ
อย่างพี่เป๊กเองไงก็มีแฟนคลับ
ที่ญี่ปุ่น
ของตัวเองด้วยใช่
ใช่ครับ
มีทั้งคนไทยและคนญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยอยู่ที่นู่นเงี้ยจะมีแบบเตรียมอะไรไปเอาใจหรือยังไงบ้างไหม
ก็จริงๆแล้วก็อาจจะเตรียม เอ่อแบบความพิเศษอะไรที่ยังบอกไม่ได้นะครับ
เออ <laughs> เพลงล่ะคะ
เพลง
กำลังอยู่ในขั้นตอนการประชุมกันเงี้ยเนาะ
สำหรับเพลงก็ตอนนี้กำลังคิดกันอยู่นะครับว่า
อืม
เอ่อเราจะทำอะไรได้บ้างในโชว์ในในในงานครั้งนี้ครับ
อืม ตื่นเต้นไหมคะพี่เป๊ก
ตื่นเต้นมากครับเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปร่วมงานนะครับ ก็ย่อมจะเต้น
อืม
อืม มีพีพีและบิวกิ้นไปด้วย
พี่พี่บิวกินไปด้วยดีใจมากครับมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนไปด้วยแล้วก็น่าจะสนุกอะครับ
อ่าฮะ อ่า
อันนี้ไปญี่ปุ่นในรอบกี่ปีคะพี่เป๊กคะ
ในญี่ปุ่นในรอบประมาณสามปีครับ
อ่าไม่ได้ไปมานาน
อ๋อก็คือตั้งแต่มีโควิดก็ไม่ได้ไปเลย
ไม่ไม่ได้ไปเลยครับแต่ว่าก็เคยไปโชว์ที่ญี่ปุ่นมาแล้วอะไรนะครับแล้วก็โชว์ที่เกาหลีมาแล้วครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
กับรางวัล
ห้าปีซ้อนครับขวัญใจ
ห้าปีซ้อนขวัญใจกีตาร์แม็กอวอร์ด
ครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ มันมาถึงวันที่ห้า
อ่าปีที่ห้าแล้วที่ได้คว้ารางวัลนี้มา
ปีที่ห้าแล้วนะครับก็ ไม่คิดเลยครับว่ามันจะมีจริงอะนะครับ
นะฮะ
ก็จริงๆแล้วไม่รู้จักการรับรางวัลเลยก่อนเปิดหน้ากาก
เออ
แต่พอเปิดหน้ากากปุ๊บก็ได้รับรางวัล เอ่อจากหลายๆที่ไปแล้วครับ
คาดคิดไหมครับที่แฟนๆยังเหนียวแน่นแล้วก็ยังให้การตอบรับแล้วก็โหวตให้เราค่อนข้างจะเยอะมาก
เออแฟนแฟนคลับอ่า
ครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่ เอ่อยังคง support เราแล้วก็ รักเราแล้วก็ ทำทุกอย่างเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆปลาบปลื้มขนาดไหนจากการผ่านระยะเวลามาห้าหกปีแล้วแฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นเหลือเกินในการช่วย support เรา
ก็ดีใจครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ เป็นกำลังใจให้เสมอครับ
ปีที่หกจะตามมาอีกไหมฮะ
อันนี้ไม่ทราบเลยนะครับต้องแล้วแต่แฟนๆพิจารณาครับ
อืม
ฟังไม่ทัน
วันที่สิบวันที่สิบเห็นบอกว่าวันที่สิบนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ปีปีนี้ ได้งาน
ใช่ครับ
แฟนดอม
ใช่
วันที่สิบนี่จะเป็นวันเอ่อยืนงงในดวงเก่านะครับ
อ่า
เพราะว่า เอ่อวงที่ที่จะโชว์เนี่ยนะครับจะมีประมาณ สี่ห้าวง
เออ
นะครับแล้วจะมีเราเป็นคนไทยคนเดียวนะครับ
เออ
ก็ ที่ได้ร่วมงานอะไรเงี้ยก็อยากจะ
ค่ะ
ชวนทุกคนนะครับไปดูกันนะครับในวันที่สิบธันวาคมนะครับ ก็ไปให้กำลังใจวงเกาหลีแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยครับ
ความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์อะไรจะไปฝากในวันที่สิบบ้างครับ
อืม
ครับ
เราเตรียมอะไรไปบ้าง
ก็ต้องติดตามนะครับ
อ่าติดตาม
อาจจะพูดยังไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เนาะพี่เป๊กเนาะ
ยังไม่เซอร์ไพรส์ครับ
เออถามเรื่อง
ครับเรื่องสุขภาพพี่เป๊กหน่อยเห็น
อืม
หลังจากที่หายจากโควิดเป็นไงบ้างครับช่วงนี้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมไหมครับเพราะว่ามีเวลาพักมากขึ้น
ใช่ครับตอนนี้ก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองสุขภาพดีมากขึ้นนะครับก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยครับก็ เอ่อ น้ำหนักก็ลดแล้วก็
น้ำหนักลดลงเออ
อะไรก็ดีตามมาครับ
น้ำหนักลดไปเยอะไหมเป๊กจากตอนนั้น
เยอะมากเลยครับแต่ก็ คนบอกว่าผอมไปอะไรเงี้ยครับอยากให้อ้วนกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ดีแล้ว
แต่ แต่ก็ดูเหมือน firm
เออมันเพิ่มเพิ่มมาก
เพราะออกกำลังกายเลยใช่ไหมคะ
ก็ออกกำลังกายครับ
ก็พอใจแล้วเนาะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับไม่ให้แบบเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปแต่ว่า
เออไม่ผอมเกินไป
ก็ถ้าเวลามันหิวมันก็ต้องทานใช่ไหมครับ
อ่า
ยังต้องควบคุมเรื่องอาหารเรื่องอะไรอยู่ไหมเป๊ก
ใช่แต่ว่าเราทำงานข้างนอกอะไรเงี้ยครับอาหารมันอาจจะควบคุมไม่ได้ครับ
อ่า
ก็อาจจะต้องทาน
ที่มีประโยชน์
ที่พอมี
แต่ว่าออกใช้วิธีออกกำลังกายด้วย
ใช้วิธีออกกำลังกายครับ
แต่ว่าปีนี้ถือว่า
อย่างอย่างเป็นโควิดเงี้ยหลายคนเขาจะแบบเหนื่อยนักร้องหลายคนจะเหนื่อยง่ายขึ้นอย่างพี่เป๊กมีผลกระทบ
เออมีมีผลกระทบไหมครับ
ตรงนั้นไหมคะ
เป็นครับก็เป็นเรื่องเสียงครับแล้วก็ คือคุณครูสอนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับบอกว่าตอนนี้เสียงไม่ค่อยได้แล้วนะต้อง ต้องกลับมารื้อฟื้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับและอีกอย่างก็คือมีผมร่วงครับ
อ๋อ
เอามีด้วยเหรอมีผมร่วงด้วย
เออ
มีครับมีครับ
ลงลองโควิดเยอะไหม
เยอะครับแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ
อ่า
แต่ว่าไม่มีผลอะไรกับการที่เราจะขึ้นคอนเสิร์ตในต่อๆไปใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไม่มีครับทุกอย่างเดี๋ยวจะเตรียมตัวให้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไป
เออ
เจอกันที่ญี่ปุ่นเลยครับ
เออแต่ก็ถือว่าร่างกายตอนนี้พร้อมพร้อมทำงานแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงอย่างเงี้ยเนาะพี่เป๊กเนาะ
ช่วงนี้ก็ซ้อมเต้นทุกวันเลยนะครับก็
อ่า
อืม
จากวันนี้หลายหลายอาทิตย์
ค่ะ
ผ่านมานะครับจนถึงวันที่สิบอะไรเงี้ยครับก็ซ้อมเต้นทุกวันนะครับก็ค่อนข้าง จริงจังแล้วก็เหนื่อยมากครับ
อ่า
อ่ะโอเคนะ
ขอบคุณครับ
โอเคนะ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตจ้า เอาเหรอ พี่เป๊กกล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสอง
ถ้าเป็นลองโควิดคือเสียงหายผมร่วง
หนึ่งสองโอเค
ไม่เป็นปัญหาแต่งั้นจะถ่ายรูปข้างในก่อนดีกว่า
พี่เป๊กพี่เป๊กขอกล้องนี่หน่อยครับหนึ่งสอง
โยนไปถ้าฝนตกนะเนาะ